ครับวันนี้ก็มาดูอีกวันหนึ่ง ต้นทุเรียนต้นนี้จากการที่ ตัดรากกดไปแบบนี้เลยครับรากที่กดอยู่เยอะมาก จากการที่ตัดออกไปแล้วต้นของต้นนี้นะ แล้วตอนนี้ก็ เกิดการขาดน้ำขึ้นมา แล้วก็ทำให้ใบร่วง เกือบหมดเกือบหมดแล้วครับ ดูครับ ใบใบร่วงเกือบ ทั้งหมดต้นละ แต่เหลืออยู่สองใบครับ ที่ยังเขียวอยู่ คอย ติดตามดูนะ ว่าจะอยู่รอดหรือไม่รอด เหลืออยู่สองใบ อีกอีกสองเดือนค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าต้นทุเรียนหมอนทองต้นนี้จะรอดหรือไม่รอดครับ ไปดูกันอีกครั้งหนึ่ง ยังยังยังไม่ตายนะครับยังอยู่ได้ครับ นี่ครับเหลืออยู่สองใบ ใบที่หนึ่งแล้วก็ ใบที่สอง ยอดอื่นก็เลื่อนเกือบหมดต้นแล้วจากการที่ ตัดรากกดไป นี่ครับรากที่กด แล้วก็ อาจจะกัดน้ำไปนิดนึง เลยให้ต้นเป็นแบบนี้ ครับคอยดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า จะรอด มากน้อยแค่ไหนครับ